ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโหนนอกกระแสอีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าภารกิจหลายอย่างนะครับ วันนี้ก็เลยเพิ่งมีเวลาที่จะมาทำคลิปทำวิดีโอเพื่อเป็นความรู้สดับสติปัญญาให้แก่ผู้ที่สนใจใคร่รู้นะครับในเรื่องของศาสตร์ของลายมือ ก่อนอื่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหากเราเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีความสุขมีความเพลิดเพลินในการได้รับชมรับฟังนะครับเพื่อเป็นความรู้ เป็นความบันเทิงนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราฟังเอาสนุกนะครับ ฟังแล้วก็ไปทำงานนะครับก็อย่าไป ยึดมั่นหรือว่าเครียดตึงเครียดกับลายมือมากจนเกินไปนะครับ วันนี้นำเสนอในเรื่องของเส้นลายมือฟื้นตัวเร็วนะครับ เมื่อฟื้นตัวเรียกว่าผ่านวิกฤตผ่านเรื่องร้ายๆผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้วนะครับกลับรวยกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมดีกว่าเก่า นะครับซึ่งมีเส้นไหนมั่งนะครับวันนี้โหนนอกกระแสก็จะมาพูดถึงมานำเสนอนะครับ ซึ่งถ้าท่านลองเช็คดูในลายมือนะครับมีสัญลักษณ์แบบนี้หรือเปล่า แล้วก็หลังจากที่เราประสบเรื่อง ร้ายๆนะครับเรื่องแย่ๆนะครับ ในชีวิตแล้วนะครับเราดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับตามที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับอันดับที่1นะครับ อันดับที่1ครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่า ในลายมือของท่านนั้นมีกากบาทกลางฝามือหรือเปล่านะครับ กากบาทกลางฝามือนะครับนั่นหมายถึงชะตาพลิกผันเร็วรับผลแห่งวิบากเสร็จแล้วนะครับกลับเจอแต่เรื่องดีๆนะครับ ซึ่งต้องผ่านบททดสอบก่อนเสมอนะครับถึงจะได้ดีนะครับ เน้นย้ำนะครับห้ามทำผิดศีลผิดธรรมนะครับห้ามรังแกผู้อื่นนะครับผ่านจุดที่ยากในชีวิตแล้วจะได้ดีนะครับ ก็คือต้องอดทนนะครับเรียกว่ายังไงก็อย่าไปทำชั่วเด็ดขาดนะครับ ซึ่งนั่นเป็นบททดสอบนะครับบางทีสิ่งทั้งหลาย อาจจะล่อตาล่อใจเรานะครับทำให้เราเองเกิดกิเลสครอบงำจิตใจเรานะครับมืดบอดทำให้เรากระทำความไม่ดี พอเราไปทำเสร็จก็ มันก็กงเวรกงกรรมนะครับไม่รู้ไม่พ้น ซึ่งมันเป็นชาติสุดท้ายที่เราเองจะต้องเสวยผลกรรมนะครับ เวลาไปทำมันก็ติดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเรา เป็นหนี้เขานะครับแต่เราไม่ยอมคืนนะครับเราก็ไปกู้มาอีกนะครับมันก็ ไม่ทันได้หายใจหายคอทักทีนะครับมันก็เสวยวิบากกรรมไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านอดทนรอนะครับให้วิบากกรรมเสวยหมด แล้วชีวิตหลังจากนั้นท่านจะดีก้าวกระโดดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับลองไปสังเกตดูชีวิตของท่านตัวของท่านเองนะครับ หลังจากผ่านวิกฤตผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆในชีวิตนะครับมา มากๆแทบจะเลือดตาแทบกระเด็นหรือว่า เลือดตกยางออกหรือว่าเฉียดตายนะครับก็ว่าได้นะครับ ท่านก็จะ หลังจากนั้นก็จะมีชีวิตที่ก้าวกระโดดนะครับ บางทีก็พอผ่านเคราะห์แล้ว ก็อาจจะ ได้ถูกหวยรวยเบอร์หรือไม่ก็ได้รับสมบัติหรือไม่ก็ได้รับมรดกเป็นต้นนะครับผม ถัดมานะครับอันดับที่2นะครับตัว V นะครับตัว V เนินอาทิตย์นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับก็จะวาด ตรงนี้นี่นะครับ นี่เป็นตัว V นะครับตัว V นี่หมายถึง ในเรื่องของ ความโชคดีนะครับในเรื่องของการงานโดดเด่นในเรื่องของ การ แต่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเครดิตดีสังคมนะครับแล้วก็ความยอมรับความนับหน้าถือตาโอกาส ที่จะได้มานะครับซึ่งการงานการเงินแล้วก็ ในเรื่องของ การเดินสะดวกเรียกว่าเหมือนมีเส้นเด็กเส้นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเป็นเด็กเส้นเด็กที่ใครเห็นก็รู้สึกถูกอกถูกใจถูกชะตา ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆได้งานดีๆเวลาไปนำเสนองานใครก็สมัครงานเขาก็จะยินดีจะรับเรา นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มี V Victory อยู่ตรงเนินอาทิตย์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ นี่ก็ได้โอกาสนะครับตกงานก็ตกงานไม่นานนะครับถึงแม้จะว่างงานก็ว่างแป๊บเดียว เนี่ยถึงฟื้นตัวเร็วนะครับก็เรียกว่าลายมือที่จะฟื้นตัวเร็วต้องมีตัวนี้นะครับเป็นตัว V ที่อยู่ตรงเนินอาทิตย์ตรงนี้นะครับท่านมีหรือเปล่านะครับถ้ามีแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี อีกคนหนึ่งนะครับที่ท่านก็ บรรปลายชีวิตสุขสบายแน่นอนนะครับผม นี่ก็คือเนิน ที่2เนินอาทิตย์นะครับอันดับที่2นะครับ ถัดไปนะครับ อันดับที่3นะครับเส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะครับนี่ครับเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจาก ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสนิทเป็นเพื่อนแท้เป็นกัลยาณมิตรคู่ใจที่ดีพร้อมช่วยเหลือได้ทุกสิ่งนะครับ ซึ่ง คนที่มีเส้นอย่างนี้นี่ครับเรียกว่า รวยด้วยเพื่อนรวยด้วย การเสี่ยงโชครวยด้วยเพราะรางวัลรวยด้วยเพราะ การได้ ของขวัญจากผู้อื่นนะครับผู้อื่นทำให้รวยนะครับ นี่ก็เป็นคนที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนผลักดันให้ไป สู่ ผลสำเร็จ ใน ด้านต่างๆนะครับในว่าจะเป็นการงานการเงินหรือสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นะครับมันก็จะได้ดังใจที่ตัวเองนึกเลยนะครับนี่ก็คือ ผู้ที่ เป็นเส้น วาสนาที่ดีอีกเส้นหนึ่งที่ จะได้รับการฟื้นตัวเร็วได้รับการชุบตัวเร็วนะครับเรียกว่า ได้ มีคนคุ้มครองดีมีคนคอยเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูนี่เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ อันดับที่3อันดับที่4นะครับถัดไปนะครับ อันดับที่4สามเหลี่ยมตรงเนินเนปจูนนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดู ว่าเรามี เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไหมนะครับถ้าสามเหลี่ยมนี้เรียกว่าได้รับการช่วยเหลือแบบเร่งด่วนนะครับแบบด่วนๆแบบ ตุริตะตุริตังเลยนะครับเรียกว่า เร็วๆด่วนๆนะครับสีขะสีคังนะครับ ก็คือมาแบบด่วนๆ อย่างเช่น เงินทองหมดปุ๊บต้องการกู้ยืมหนี้สินหรือ การอนุมัติก็อนุมัติภายใน3วันหรือไม่ก็ได้รับการช่วยเหลือแบบทันตา เงินหมดบัญชีปุ๊บภายในไม่เกิน5นาทีหรือ1ชั่วโมงก็จะมีคนโอนให้ทันทีเลย นะครับนี่ก็คือสามเหลี่ยมตรงเนินเนปจูนนะครับ เรียกว่า เป็นผลบุญที่ ตนเองกระทำมาแบบ คืออธิษฐานจิตเอาไว้ว่า ขอให้ถ้าเงินหมดก็ขอให้เงินมีแบบอัศจรรย์ทันด่วนนะครับ เงินอย่าได้พร่องนะหรือมีสมบัติตักแบบไม่พร่องนะครับพอจะพร่องก็มีมาแบบเต็มอิ่ม อันนี้ส่วนมากก็จะเคยไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเขาไว้นะครับ เวลาตกทุกข์ได้ยากเราเคยยื่นมือไปช่วยเส้นนี้ก็จะมาปรากฏที่ลายมือของเรา นะครับนั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดูเอาสนุกนะครับอย่าไปจริงจังมาก ก็ดูแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาตามเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าหรือไม่เป็นจริงก็ปล่อยวางก็ช่างมันนะครับเราก็ ถือว่าดูสนุกเป็นความรู้ไปนะครับแต่ถ้ามีก็ดีนะครับเพราะเนินสัญลักษณ์แต่ละอย่างทั้ง4ที่พูดมานั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ นี่ก็คือเนินเนปจูนที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับเพราะนั้นถ้ามีแล้วก็ ท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากๆนะครับ เรียกว่ามี เหมือนแก้วสารพัดนึกนะครับนึกอะไรก็จะได้ดังใจหรือว่าขาดเหลืออะไรก็จะ มีคนเอามาให้แบบด่วนๆนะครับ จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ ถ้ามีทั้ง4องค์ประกอบนี้ท่านถูกรางวัลที่1แน่นอนนะครับในชาตินี้นะครับ ต่อไปอันดับที่5นะครับเส้นคุ้มกันคุ้มครองก็คือ เป็นเส้นที่ตีคู่กับเส้นชีวิตนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้อันนี้คือเส้นชีวิตนะครับ ก็คือเส้นตัวนี้นะครับ เส้นที่1นะครับนี่เส้นนี้ อันนี้คือเส้นชีวิตนะครับ เส้นที่ตีคู่กับเส้นชีวิตนะครับนั่นเป็นเส้นที่ ได้รับการคุ้มครองคุ้มกันปกป้องนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นญาติเป็นพี่น้องคนใกล้ชิดเรียกว่าคอยเปย์ให้ตลอดนะครับจะขออะไรหยิบ จะขออะไรขอให้แบมือหรือเอ่ยปากพร้อมหยิบยื่นช่วยเหลือแล้วก็เกื้อหนุน support นะครับตลอดอายุขัยตลอดชีวิตของเรา นะครับถ้าเส้นนี้ยาวตีคู่กับเส้นชีวิตของเรานะครับ เรียกว่ามีแฟนก็เปย์ให้ มีพ่อพ่อก็เปย์ให้มีแม่แม่ก็เปย์ให้เรียกว่าเอ่ยปากอยากได้อะไรได้ตั้งใจนึกเลยนะครับได้ตามปากขอนะครับ ฉะนั้นท่านมีแล้วก็ขอให้สั่งสมบุญไว้บ่อยๆสั่งสมบุญเพราะนี่เกิดจากอานิสงส์ที่เราทำบุญมาดีทำทานมาตลอดนะครับ รวมไปถึงครูราชการหรือตำรวจทหารพวกนี้นะครับก็เสียแล้วก็จะมี เส้นบำเหน็จบำนาญนี้เกิดขึ้นเส้นนี้ก็จะตีคู่มาแล้วก็คอยเปย์ให้นะครับ นี่ก็คือเส้นที่5นะครับเส้นที่6นะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ เส้นขีดตั้งตรงจากเส้นชีวิตนะครับอันนี้ก็คือเส้นสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เส้นชีวิตใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นนี่ครับเส้นที่ขีดตั้งๆเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหมือนตัว V เงี้ย V รับกันนะครับซึ่งชีวิตเรา ช่วงชีวิตไหนเกิดมาอย่างตัวนี้ตรง อาจจะครึ่งค่อนชีวิต หรือ35ถ้าอายุเรา75ปีก็35ตรงนี้ ก็จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตหรือมีงานมีลาภลอยมี อะไรที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างเช่นเคยซื้อทีเดียว ไม่เคยถูก รางวัลที่2ที่3ที่4อย่างเงี้ยก็จะถูกนะครับหรือไม่ก็ ถ้ารางวัลที่1ตรงนี้มันก็ต้องยาวไปจนถึง นี่ยิ่งยาวยิ่งคมชัดก็จะมีอานุภาพมีอานิสงส์ใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วนี่ก็คือเส้นทั้ง6ที่ผมนำมาฝากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ฟื้นตัวเร็วพลิกตัวเร็วชะตาชีวิตนั้น ทำให้ แม้ล้มละลายแล้วก็กลับมาฟื้นตัวได้อย่าง เร่งด่วนอย่างด่วนๆนะครับ นี่คือทั้ง6ของเส้นลายมือฟื้นตัวเร็วรวยกว่าเดิมอีกนะครับดีกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านมีแบบนี้ขอให้ท่านวางใจได้เลยว่าสิ่งที่เสียไปจะได้กลับมาแบบทับทวีคูณนะครับ ท่านอาจเป็นหนึ่งที่โดนหลอกโดน สารพัดที่จะโดนนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าแชร์ไม่ว่า ให้คนหยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืนหรือไปค้ำประกันแล้วก็ต้องมา เป็นคนที่มานั่งจ่ายหนี้สินให้เขานะครับเพราะฉะนั้น ท่านเองถ้ามีลายมืออย่างนี้แล้วอย่าวิตกกังวลนะครับท่านทำดีแล้วเดี๋ยวผลแห่งบุญนั้น จะตามมาให้ผลอย่างมากมายขนานับประมาณทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ผมโหนนอกกระแสขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมรับฟังทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่านสืบไป สวัสดีครับผม